ค่ะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะพบกันเช่นเคยนะคะกับคุณครูอมรรัตน์ สมสารในวิชาศิลปะนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องทัศนศิลป์นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่4เรื่องการปั้นตามจินตนาการนะคะ ค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะเดี๋ยวอนุญาตแป๊บนึงมาละ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ การปั้นตามจินตนาการนะคะสำหรับจินตนาการมาดูกัน คำว่าจินตนาการก็หมายความว่า เป็นการคิดสร้างสรรค์ถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือการคิดสร้างสรรค์ถึงสิ่งที่ยังไม่มีนะคะ หรือมีแล้วก็แบบอาจจะทำดูธรรมดาไปทำให้มันพิเศษขึ้นมาก็คือเป็นทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมานั่นเองนะคะ สำหรับวัสดุที่ใช้ในงานปั้น นะคะป.5 ของเรา ก็ ง่ายๆก็จะมี3ประเภทด้วยกันอันแรกก็คือดินน้ำมัน อันที่2ก็คือดินเหนียวอีกอันนึงก็คือจะเป็นกระดาษแช่น้ำผสมกาวนะคะซึ่งจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุณครูจะพาทำตอนเปิดเรียนแต่นักเรียนหลายคนอาจจะเคยทำมาแล้วเนาะตอนอยู่ป.4 อุปกรณ์ที่ใช้ในการปั้นเมื่อกี้วัสดุเนาะคราวนี้มาดูอุปกรณ์อุปกรณ์ก็จะมีไม้ปั้นตามรูปเลยนะคะหลายคนอาจจะเคยใช้หลายคนอาจจะไม่เคยใช้ เดี๋ยวครูก็จะหาตัวอย่างมาให้นักเรียนดูแล้วกันนะคะอันนี้เป็นไม้ปั้นตัวที่เป็นลวดนี้ก็จะเป็นเอาไว้แบบขูดหรือว่าปาดดินออกนะคะส่วนที่เป็นส่วนเกินเช่นเราจะทำให้มันเป็นรูปนูนขึ้นมาแล้วก็ควานออกมาต้นนะคะส่วนที่เป็นแหลมๆนี้ก็เอาไว้สำหรับขีดลวดลายต่างๆสำหรับขวดน้ำกับแกนทิชชู่ก็เป็นวัสดุที่อยู่ในชีวิตประจำวันแล้วก็เอามาดัดแปลงได้นะคะ การปั้นมีอยู่3ลักษณะนะคะ3แบบก็คืออันที่1เป็นการปั้นแบบอิสระอิสระเป็นการปั้นในทันทีโดยไม่มีการร่างแบบไว้นะคะเป็นการปั้นไปพร้อมกับความคิดจินตนาการณตอนนั้นคือปั้นในทันทีอิสระส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานง่ายๆนะคะตามตัวอย่างค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการปั้นแบบร่างก่อนปั้นนะคะอันนี้ ก็จะมีการร่างเหมือนร่างภาพวาดภาพมันเองแล้วก็การปั้นก็จะแทนการลงสีนะคะเราก็ปั้นมาใช้ตามรูปแบบที่เราต้องการนะคะซึ่งการปั้นลักษณะนี้จะช่วยนักเรียนสามารถปรับปรุงแก้ไขผลงานการปั้นตามความต้องการได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยการร่างภาพนั้นจะใช้ดินสอหรือปากกาก็ได้ อีกอันนึงก็คือการปั้นโดยตัดทอนรายละเอียดคำว่าตัดทอนรายละเอียดก็คือทำให้รายละเอียดมันลดลงในนี้เราจะปั้น รายละเอียดไม่มากเกินไปนะคะจึงต้องมีการตัดทอน เช่นเมื่อนักเรียนต้องการปั้นต้นไม้ที่มีกิ่งไม้ใบไม้เยอะๆเนี่ยนักเรียนก็ต้องลงมือปั้นโดยนึกถึงรูปทรงโดยรวมก่อนจากนั้นเราก็มาใส่รายละเอียดทีหลังนะคะตัวอย่างในรูปเลย มาดูขั้นตอนการปั้นอันนี้เป็นตัวอย่างนะเช่นจะปั้นมังคุด <laughs> มังคุดสองขั้วก็ต้อง วาดปั้นเป็นกลมๆเป็นรูปมังคุดแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นขั้ว5อันโดยใช้เป็นวงกลมเล็กๆจากนั้นก็มาบีบให้มันแบนๆลง แล้วก็เอามาประกอบกันโดยใส่ขั้วนะคะถ้าขั้วเดียวก็ได้แต่นี้ใส่เป็น2ขั้วนะคะเป็นตัวอย่าง ต่อมาก็เป็นการปั้นตอไม้กับนกฮูกอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่2นะคะตอไม้เราก็จะใช้แกนทิชชู่นะคะ ที่ใช้หมดแล้วเอามาปั้นโดยการใช้ดินน้ำมันช่วยนะคะก็จะใช้สีที่ การใช้ดินมันก็คือทางเลือกที่ทำให้ดูมีสีสันมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เอาดินน้ำมันสีเหลืองสีแดงสีน้ำตาลมาใช้มือลูดใช่ไหมคะใส่แกนทิชชู่เพื่อให้เป็นลักษณะเหมือนตอไม้นะคะเกลี่ยสีแล้วให้เหมือนใกล้เคียงที่สุดจากนั้นก็ปั้นเป็นนกฮูก <laughs> อันนี้ก็จะไม่เหมือนจริง 100% นะเป็นนกฮูกแบบจินตนาการการ์ตูนนะคะใส่ปาก ใส่ตา นะคะแล้วก็เอามาแปะไว้หรืออาจจะดัดแปลงเป็นรูปแมวรูปไก่รูปอะไรก็ได้นะคะอันนี้ตัวอย่าง อันสุดท้ายคือตัวอย่างการปั้นดินเหนียวดินเหนียวก็ง่ายๆอันนี้เราปั้นเป็นแพทเทิร์นเป็นดอกไม้ก็ทำเป็นเกสรก่อนตรงกลางโดยใช้ปั้นเป็นกลมๆเล็กๆแล้วก็ใช้ดินสอเจาะรูนะคะแล้วก็กลีบดอกส่วนใหญ่ในธรรมชาติเนี่ยดอกไม้ก็จะมี5กลีบใช่ไหมก็ปั้นเป็นรูรีแล้วก็เอามือกดให้มันแบนๆแล้วก็ใช้ดินสอแหลมๆขีดเป็นเส้นนะคะแล้วก็มาประกอบกันง่ายๆง่ายไม่ง่ายเดี๋ยวมาลองทำจากนั้นก็ใส่ก้านแล้วก็ใบเข้าไป นะคะ นี่ค่ะ หรือกลีบดอกเราจะทำเป็นอีกลักษณะหนึ่งก็ได้ก็คือการม้วนๆ ทำเป็นรีๆแล้วก็เอามือทับให้แบนใช่ไหมแล้วก็มาม้วนก็จะคล้ายๆดอกกุหลาบอย่างนี้เป็นต้นนะคะ สรุปสาระสำคัญของการปั้นตามจินตนาการก็คือจะให้นักเรียนฝึกใช้จินตนาการในการคิดออกแบบนะคะแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานที่แปลกใหม่นะคะฝึกความคิดสร้างสรรค์นั่นเองมาดูแนวข้อสอบกัน เนื้อหามีไม่มากนะคะ ข้อสอบครูจะพานักเรียนไปดูที่หน้าเฉลยแล้วกันนะ ข้อแรกนะคะ ถามว่าการปั้นตามจินตนาการหมายถึงข้อใดคือ การปั้นโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะคะจินตนาการจะมากับความคิดที่สร้างสรรค์ เกิดขึ้นในจิตใจนะคะเป็นการสร้างสรรค์ลักษณะของภาพ ตามที่ตนเองต้องการ ข้อ2ถามว่าการนำกระดาษมาทำเป็นงานปั้นควรปฏิบัติอย่างไร นะคะก็จะนำกระดาษไปแช่น้ำแล้วก็ผสมกาวนะคะแล้วค่อยมาปั้น การปั้นอิสระโดยไม่มีการร่างแบบก่อนเป็นการปั้นแบบไรก็เป็นการปั้นในทันทีนะคะก็คือเป็นแบบอิสระตามจินตนาการ โดยไม่จำเป็นต้องร่างแบบก่อนส่วนใหญ่ก็จะปั้นลักษณะง่ายๆค่ะไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนมาก การปั้นสิ่งที่มีรายละเอียดมากควรทำอย่างไร ควรปั้นรูปทรงโดยรวมก่อนนะคะแล้วก็มาเก็บรายละเอียดภายหลังเหมือนเราปั้นต้นไม้เมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็ค่อยมาใส่ลักษณะรายละเอียดของกิ่งใบทีหลัง ข้อใดเป็นการปั้นที่ปั้นได้ทันทีในตัวอย่างขอไข่นะคะกอไก่กับงองูจะเป็นงานปั้นที่มีรายละเอียดนิดนึงก็จะยากใช่ไหมคะส่วนข้อคอควายจะเป็นการปั้นตามแบบร่างไว้นะคะขอไข่คือเป็นการปั้นทันที โดยไม่ต้องออกแบบก่อนก็คือง่ายๆการร่างภาพก่อนปั้นมีประโยชน์อย่างไรเมื่อกี้อยู่ในบทเรียนนะคะก็คือจะทำให้เราสามารถปรับปรุงแก้ไขงานตามแบบได้ง่ายขึ้นนั่นเอง การปั้นผลงานชิ้นนี้ควรทำอย่างไรเพื่อให้ผิวเหมือนตอไม้เมื่อกี้ตัวอย่างในบทเรียนนะคะ ก็คือใช้มือถูดินน้ำมันรอบแกนกระดาษนะคะจนเป็นรอยเหมือนตอผิวไม้ทั้งนี้จะเหมือนหรือไม่เหมือนก็ขึ้นอยู่กับสีที่นักเรียนใช้ด้วยนะคะ งานนี้เราใช้ดินน้ำมันเพื่อ ให้มีตัวอย่างของสี ได้ใกล้เคียงมากขึ้นถ้าดินเหนียวมันก็จะดูเป็นสีเดียวกันมันก็จะดู ไม่สมจริง หลังงานปั้นเสร็จแล้วควรปฏิบัติอย่างไรง่ายๆเลยนะคะนักเรียนต้องเก็บเศษดินแล้วก็ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ การเก็บวัสดุอุปกรณ์ในการปั้นให้เป็นระเบียบมีประโยชน์อย่างไร ทำให้สะดวกต่อการหยิบใช้งานนะคะเหตุผลก็คือ เราเก็บ เราก็จะทราบตำแหน่งนะว่าเราเก็บไว้ที่ไหนเวลาเราหยิบใหญ่ครั้งต่อไปแล้วก็จะหยิบง่ายขึ้น การปั้นมีประโยชน์อย่างไรข้อสุดท้ายช่วยส่งเสริมความคิดจินตนาการและเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวนะคะ ติ๊งๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะการปั้นจินตนาการแบบง่ายๆสั้นๆครูแอนก็ ยกตัวอย่างตามบทเรียนแค่นี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกทำกันจริงๆในห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะครั้งนี้ก็ให้นักเรียนไปทบทวนเนื้อหาแล้วก็ลองทบทวนแบบฝึกหัดไปในตัวนะคะส่วนการฝึกปฏิบัติเดี๋ยวเรามาเจอกันในห้องเรียนนะคะสำหรับวันนี้ พบกันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
หนาวปีนี้พี่รอเธออยู่บนดอย พี่แอบใจน้อยคอยเธอกลับมาบนดอยปีนี้เขาบอกว่า4 องศาพี่คอยเธอกลับมา กินหมูกระทะกันบนดอย รอคอยรออยู่บนดอยคอยเธอกลับมาถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะพี่คอยเธอกลับมา มาบอกรักกันบนดอย หน้าหนาวทุกปี